เรื่องย่อละครคู่แค้นแสนรัก สงกรานต์พ่อไม้นักธุรกิจที่รู้จักกันในนามคาสโนวาฆ่าไม่ตาย ได้รับมอบหมายจากราชศักดิ์ผู้เป็นพ่อให้คว้านซื้อที่ดิน เพื่อใช้ทำรีสอร์ทหรู หากแต่ยังเหลือที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง ที่เขาไม่สามารถซื้อได้ เนื่องจากนายแสงเจ้าของที่ดินไม่ยอมขาย เพราะภรรยารักที่ดินผืนนี้มาก และเขารีบจัดแบ่งที่ดินให้กับอิงจันลูกสาวคนเล็ก ซึ่งเป็นที่ดินที่สงกรานต์อยากได้ ส่วนอิงดาวได้รับที่ดินส่วนที่เป็นสวน เพื่อลูกทั้งสองคนจะได้ไม่ลำบาก จนกระทั่งสงกรานต์พบกับอิงจันโดยบังเอิญ เพราะอิงจันมาสมัครงานที่บริษัทของเขา จึงรู้ว่าอิงจันเป็นลูกสาวของแสง สงกรานต์จึงรีบเดินเกม จนทำให้อิงจันตกหลุมรักสงกรานต์ ทั้งคู่คบหากันด้วยความรวดเร็ว แต่ออก้า ลูกชายของสงกรานต์ไม่ชอบอิงจัน อิงจันหลงรักสงกรานต์หัวปักหัวปำ เธอจึงยอมยกที่ดินผืนนี้ให้กับสงกรานต์ งามแสงเดือน เลขาส่วนตัวของสงกรานต์รีบรายงานเรื่องอิงจันให้โรสิตาหรือโรส ดาราสาวที่เป็นอดีตกิ๊กของสงกรานต์สังกัดในโมเดลลิ่งของเสี่ยอู หรือเผด็จศึกเพื่อนสงกรานต์อิงจันจึงถูกโรสิตากลั่นแกล้ง อิงจันติดต่อสงกรานต์ไม่ได้ จึงไปหาสงกรานต์ที่บ้าน ก็เลยเจอนภาพร รามิตา พาสัน แม่ พี่สาว พี่เขยของสงกรานต์เล่นงานจนอิงจันเดินทางกลับต่างจังหวัด นายแสงและอิงดาวได้รู้ความจริงว่าสงกรานต์ทำดีกับอิงจันก็เพราะหลอกซื้อที่ดินต่อจากเธอ นายแสงรับไม่ได้ จนถึงกับช็อกต้องเข้าห้อง ICU อิงดาวคิดหาหนทางที่จะเอาที่ดินกลับคืนมาให้ได้ อิงดาวแอบปรึกษากับมดแดง เพื่อนสนิทสายมู ว่าจะแก้แค้นนายสงกรานต์แทนน้องสาว ปฏิบัติการแปลงโฉมจึงเริ่มต้นขึ้น จากอิงดาวนวรัตน์แปลงร่างเป็นสาวสุดเปรี้ยว พราวเสน่ห์ ดาวประดับทับจักรวาล เพียงครั้งแรกที่สงกรานต์ได้เจออิงดาวในคราบของดาวประดับ ก็ทำให้เขาหลงเสน่ห์เธอเข้าทันที สงกรานต์ทุ่มเกินร้อยเพื่อเอาชนะใจอิงดาวให้ได้ จนเรื่องนี้ไปถึงหูของโรสิตาเข้า โรสิตาส่งเจ๊ปาราผู้จัดการส่วนตัวไปสืบเรื่องของอิงดาว จนมีเรื่องกัน อิงดาวโกหกนายแสง อิงจันและวิษณุ เพื่อนสนิทที่แอบรักอิงดาว ว่าเธอต้องไปอบรมที่กรุงเทพ อิงดาวเริ่มแผนต่อไป โดยให้มาริน เพื่อนรักของอิงจันที่มีรอยปานแดงขนาดใหญ่ที่ใบหน้า มาสมัครงานที่บริษัทของสงกรานต์เพื่อคอยเป็นสายสืบให้เธอ แต่นั่นกลับทำให้มารินประทับใจในตัวสงกรานต์จนทำให้มารินทำศัลยกรรม แต่ไม่ได้ทำให้สงกรานต์สนใจในตัวเธอเลย คนที่สนใจมารินกลับกลายเป็นพาสัน และพาสันพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะฮุบบริษัทธนากุลมาเป็นของตนเอง โดยใช้รมิตาภรรยาของเขาเป็นเครื่องมือ ซึ่งสงกรานต์เองก็ไม่ชอบพี่เขยแบบพาสัน และรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมแผนการของพาสันมาโดยตลอด เอี่ยว น้องชายของอู๋บังเอิญเจออิงดาวก็เกิดความสนใจ แต่ไม่กล้าแสดงออก และวันหนึ่ง เอี่ยวได้มาที่ร้านกาแฟของวิษณุ และได้เจอกับอิง สาวอินฟลูเอนเซอร์ที่กำลังรีวิว ทันทีที่ได้เจอก็ทะเลาะกัน และทำให้วิษณุได้รับบาดเจ็บ เอี่ยวกับอิงจึงเสนอตัวช่วยทำงานที่ร้านกาแฟของวิษณุ อิงดาวเดินหน้าทำคะแนนกับสงกรานต์ ขณะที่โรสิตาหันไปร่วมมือกับรามิตา นภารัตน์เพื่อกำจัดอิงดาว แต่กลับทำอะไรไม่ได้ หนำซ้ำยังทำให้สงกรานต์ปกป้องอิงดาวมากขึ้นไปอีก ประกอบกับอิงดาวมีกองเชียร์คนสำคัญคือออก้า แล้วเธอก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านของสงกรานต์ในฐานะพี่เลี้ยงจำเป็นของออก้า เมื่อความใกล้ชิดก่อให้เกิดความหวั่นไหว อิงดาวจะเลือกเดินหน้าแก้แค้นต่อหรือไม่ สุดท้ายความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร จะพลิกรักให้ลงล็อกได้หรือไม่ ติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง คู่แค้นแสนรัก ที่จะออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:20 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 เริ่มออกอากาศตอนแรกในวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก dramakapuk.com ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องต่อความยาวสาวมาเล่า เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ